2 เดือนครึ่ง
ใช่
เป็นยังไงบ้างกับที่อีสานรู้สึกยังไงบ้างครับ โอเคไหม
โอเค
เป็นยังไงบ้าง
โอเค โอเคแหละ ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาจะออกกำลังกายด้วยแหละ เอาเวลาไหนไปคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหงฟ้า Channel ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ห่างหายไปนาน
มากมาก
มาก
มากมาก
ใช่ ทุกคนเรียกร้องมาค่ะ
จนพี่น้องถามว่าบักกระนั้นไปใส่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าสัน ถามว่าวันนี้มีคอนเทนต์ไหม
คอนเทนต์ไง
ไม่นี่
จับเข่าคุย <laughs> คอนเทนต์จับเข่าคุยนะครับวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
สบายสบาย
สบายสบาย
บรรยากาศเย็นๆ
ใช่
เฮ้ยลมสบาย
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับคุยกันกี่เดือนละ
โอ้ยกี่เดือนนี่คือหมายถึงมาอยู่ที่นี่หรือว่าไง
<coughs> มาอยู่ที่นี่กี่เดือนละอีสานเนี่ย
ประมาณ2 เดือนครึ่งนะ
2 เดือนครึ่ง
พอดีนะวันนี้วันที่ ประมาณ2 เดือนครึ่งใช่ค่ะ ก็ทำคลิปมาเรื่อยๆแหละก็
ทำคลิปมาเรื่อย
มาหยุดช่วงที่ช่วยพี่จอนนี่ มีโปรเจกต์เนาะช่วยเหลือชาวอุบลกลับบ้านก็หายไปประมาณเดือน
ครึ่งเดือน
ประมาณครึ่งเดือนใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำคลิปเลย
ไม่ได้ทำคลิปเลย
ไม่แบบมันก็หนักอยู่เนาะ
ใช่ค่ะหนัก
เพราะว่ามัน ทั้งวันแล้วก็
ทั้งคืน
เกือบทั้งคืนไหม
คือ8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน8
เที่ยงคืน
โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวัน
แต่สงสารพี่น้องนะ
ใช่ค่ะ
บางคนแบบไม่มีตังค์สักบาทเลยนะตะลุโตนครับผู้ลางคนบ่มีเงินจักบาทดีๆเด้จนได้ขออ้ายขอพี่จอนนี่เนาะ
ใช่
โอนตังค์ให้พี่นี่ก็โอนตังค์ให้โอเคนะ
โอเค
ได้บุญนะเนาะ
ได้บุญได้ช่วยเหลือพี่น้องใช่ค่ะ
เหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ได้บุญเนาะ
ภูมิใจนะ
ภูมิใจ
ใช่ ถึงจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆก็เหอะ
ไม่เล็กนะส่วนใหญ่เลยนะหนักอยู่นะรับโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
แต่ที่หนักกว่าเราคือ
พี่น้องที่เขาติดเชื้อโค่วิด
ใช หนักนั่นหนักกว่าเยอะเลยแหละ
หนักกว่าใช่ค่ะ แล้วบางคนตกงานด้วยนะคะ บางคนโดนไล่ออกจากห้องพัก อย่างเงี้ย
ไป
อันนี้คือไล่
ไป
<laughs>
บ่มีเงินเด้ผู้ลางคนก็ตกงานผู้ลางคนก็พะงาพะงาบสิตายได้โทรไปเนาะบางสายเนาะ
ใช่ค่ะ บางสายโทรมาร้องไห้ ก็พูดไม่ออกเหมือนกัน สงสาร
สู้กันไปช่วงนี้
ใช่
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึง ยิ่งตอนที่ช่วยพี่น้องอะรับสายโทรศัพท์อะเขาบอกอยากกลับบ้านเอาจริงเราก็อยากกลับ
เราก็อยากกลับ
<chuckles> อยากกลับมาก ไม่ใช่ไม่คิดถึงบ้านนะ ยิ่งรับสายยิ่งเห็นคนกลับบ้านยิ่งพาคนอื่นกลับบ้านน่ะ ยิ่งคิดถึงบ้าน ยิ่งคิดถึงแม่ จนแต่ช่วงนั้นน่ะผมไม่ได้โทรหาแม่เลยนะ คือได้โทรแต่แบบคุยแบบ
คุยแป๊บเดียว
แป๊บเดียววางแป๊บเดียวใช่เหมือนกับว่า
คุยผ่านๆ
คือรู้เลยอะว่าไม่มีเวลาแม้กระทั่งโทรหาแม่
สู้ๆอยู่ให้ถึงประมาณแบบ20-30 ปีเลยอยู่ได้ไหม
ตอนนี้ 26เพิ่มมาอีก30เหรอ
<laughs>
โอ้
ไม่ใช่
<chuckles>
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
26
26 27 28 29 30
4 ปีเอง
31 32 33 34 35 36ถูกใจก็ไปต่อ 37 38 39 40 41 42 43 44อยู่ไปเลยอยู่ไปยาวๆอะ
ทำไมต้องอยู่ยาวๆอะคะ
พี่น้องคิดถึง
เหรอ
ใช่
ถามพี่น้องไหม
พี่น้องคิดถึง นั่นเขาจะถามหาทำไมผู้จัดการลงคลิปบ่อยๆหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เขาก็ถามตลอดนะ
ค่ะ คิดถึงไหมคะ
ล่าสุดถามบักอันนี้ไปใส่บักอันบักอันนั้น
บางอันนั้นคือใครอะ
บักไหน นั่นแหละบัก
<chuckles>
<laughs> คนใหญ่มือ
บางอันนั้นไม่ใช่
ได้ข่าวว่าน้ำหนักขึ้นด้วยใช่ไหม
โอ้ยอย่าตีเลย เนี่ย ปากไม่ดีเลยนะเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
กี่โล
ตอนมาตัว
ถามจริงถามจริงไม่โกรธกันนี่ถามความจริง
ตอนมาตัวเล็กใช่ไหมเห็นใช่ไหมในคลิปตัวเล็กมากตอนนั้นที่มาตอนนั้นน้ำหนักแค่43 44ตอนนี้อีก2 ขีด48
4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8
<laughs>
ขอให้คุณโชคดี
ไม่คือหลังจากนี้คือต้องทรมานตัวเองแล้วต้องลดน้ำหนักกันออกกำลังกาย
ออกกำลังกายจะได้ออกไหม แต่ช่วงแรกๆตอนยังไม่รับโทรศัพท์พี่น้องก็ออกอยู่เนาะ
ใช่ออกอยู่ออกกำลังกายทุกวันค่ะ
เกือบซุมื้อ
มาแค่ช่วงนี้แหละค่ะที่ช่วยพี่น้องก็ มันไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาจะออกกำลังกายนั่นแหละ เอาเวลาไหนไปคะ อุ๊ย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 เลียวเลียว <chuckles> อะไร ลมมาแล้วทำไมวางยังไงถึงล้ม
2 เดือนครึ่ง
ใช่
เป็นยังไงบ้างกับพี่อีสานรู้สึกยังไงบ้างครับ โอเคไหม
โอเค
เป็นยังไงบ้าง
โอเค โอเคแหละ
โอเคแหละต้องไม่โอเคก็ต้องโอเคแหละ
<chuckles> ไม่โอเคแล้วโอเคโอเค
โอเคมากๆเลย
ใช่พี่จอนนี่ดูแลดี ทีมงานก็น่ารัก
แบบ ทีมงานน่ารัก
น่ารักน่ารักจริง
รามินน่ารัก รามินก็น่ารัก
ฮะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ทำไมมันไม่ชัดเหมือนเดิม
อยู่กับเรากับรายการจับเข่าคุยนะมัน ลมเย็นสบาย
มันก็ไม่ได้มี
ผมไม่ได้อยู่ตั้งหลายวันคิดถึงผมบ้างไหมวันนี้ เหมือนไม่มีสัญญาณเลย <laughs> โอ้ย เหนื่อยเมื่อย <laughs> ไม่เป็นไร โอ้บรรยากาศดีเลยปล่อยโตนน้ำ
ไปเด็ก <chuckles>
รู้จักไหมโตนน้ำ
กระโดด
โอ้แจ๋ว
นี่
โตนน้ำ
อุ๊ย อยากให้สอนภาษาอีสานบ้างนะคลิปหน้าคลิปหน้า
ได้ เอา sample ก่อน
แอปเปิ้ล <chuckles>
สลอ
อะไรอ่ะ
สลอ ตายถามพี่น้องดูสลอสลอไปว่ายังก็บอกเพิ่นเนี่ย
ซอลอ ซอลอซอลอคืออะไร <chuckles>
<laughs> บอกเพิ่นไป บอกเพิ่นไปเลย
เอออะไรอ่ะมันอย่างเช่นประมาณว่า
สลอ สลอ ก็ยังว่าสลอ
เป็นของกินของใช้หรือว่าความรู้สึก
ของกิน สลอเอาให้เดา
ขนม
ไม่ใช่ผลไม้สลอ
องุ่นแอปเปิ้ลมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ เออตอบมาเถอะ <chuckles> อะไร
ถามพี่น้องดู จะให้พี่น้องตอบให้
ซอลอ
สลอ บอกเพิ่นแน่พี่น้อง <laughs> เอาลองพูดดูอยากกินบักสลอ
มันไม่ใช่แน่เลยอ่ะมันชอบแกล้ง
เอาลองพูดดู อยากกินบักสลอ
<chuckles> มันคือผลไม้จริงๆใช่ไหม
ใช่บักสลอเอาบ่จักบักสลอ
อยากกินบักซอลอ
เฮ้ย
<chuckles> อะไรอ่ะมันไม่ใช่ผลไม้แน่เลย
เดี๋ยวให้พี่น้องบอก อยากกินบักผัก
นี่แบบภาคนี้คุ้นๆ <chuckles>
อะไรนะคอนเทนต์อะไรนะที่ถ่ายไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนนู่น แล้วก็พักไปอะ
ก็ทำคอนเทนต์ไง
อะไรนะไม่ใช่อะไรนะ
สาวใต้ถิ่นอีสานก็นี่ไงเดี๋ยวไปลงสาวใต้ถิ่นอีสาน
เงียบกิ๊บเลยตอนนี้
ใช่ลงมาคลิปเดียวแต่ผมก็ลงนะอันที่เป็นคลิป ที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลอะอะไรที่เกี่ยวกับหงที่อยู่อุบลอะหงเอาไปลงในคอนเทนต์นั้นหมดเลย
โอเคดีแล้ว
แต่ถ้าอะไรที่แกล้งเกี่ยวกับคุณรามินอะหงไปลงในคอนเทนต์หนึ่ง ฮัลโหลหงน้อย <chuckles>
ไม่มีอะไรหรอก คลิปนี้ทักทายพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่น้องถามหาคลิปกันเยอะมากๆฝากงานให้พี่น้องนะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ฝากเลยฝากพี่น้อง ฝากให้พี่น้องกดไลค์ กดกระทืบไลค์กดแชร์แล้วก็ไปฝาก
ช่วยมากระทืบหน้าคุณรามิน <chuckles>
อยู่นี่อยู่นี้ดีแล้วไม่เอา ฝากพี่น้องด้วยครับพี่น้อง ว่าจะเป็นพี่น้องทางภาคอีสานพี่น้องภาคอื่นๆพี่น้องภาคกลางพี่น้องภาคใต้พี่น้องภาคเนี้ย
อย่างเงี้ย
ภาคเนี้ย เนี้ย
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 เนี้ย <chuckles>
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผู้จัดการหงผู้คนมาแต่ทางไกล มาแต่ไต่
มาแต่ไต่ มาแต่ไต่
สาวใต้พัดถิ่น
สาวใต้พัดถิ่น มีคนแต่งเพลงให้ผมด้วย
ใคร
ไม่รู้จัก <chuckles> น้องส่งมาให้ดูชื่อเพลงสาวใต้พัดถิ่น
อ๋อสาวใต้พัดถิ่น
ใช่
แดนจะต้อง
<laughs> จับเพลงสิจับเพลงสิ <chuckles>
เดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้ มีอะไรแลกเปลี่ยนป่ะ
นะ มีอะไรอีกทำไมต้องแลกเปลี่ยนเนี่ย
มันต้องมีแลกเปลี่ยนกันไง
ทำไมไม่ให้แบบ ให้แบบเต็มใจให้ตั้งใจให้อย่างเงี้ย
ให้แบบเต็มใจให้
แต่มันต้องแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าสมมุติว่า ผู้จัดการให้ใจใครสักคนหนึ่งผู้จัดการอยากได้ใจคืนไหม เอาง่ายๆเอาง่ายๆ
เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วอยากได้อะไรอยากแล้วที่บอกว่าอยากได้คือคุณอยากได้อะไร
นั่นไง โอ้โห ฮะก็นี่ไงถึงถามว่ามีอะไรแลกเปลี่ยนปะล่ะ
ก็อะไรคือแลกเปลี่ยนของคุณคืออะไรคะ
ผมแต่งเพลงให้ผู้จัดการให้อะไรผมเล่าก็แล้วแต่ผู้จัดการจะให้ มันไม่ได้เกี่ยวว่าให้ด้วยใจแหมคนเราให้อะไรไปก็อยากได้อะไรกลับคืนอะไรเงี้ยมันถึงแบบ balance กันไง แม่นบ่พี่น้อง
อันนี้คือหวังผลนะคะทุกคน <chuckles> ให้เพื่อความหวังแล้วก็หวังผลด้วย
ปิดทองหลังพระ กว่าคนจะเห็นก็อีกนาน แต่ถ้าปิดแล้วบอกว่าแต่ถ้าปิดแล้วบอกว่าอ้าวผมติดปิดทองนะ
ผิดข้างหน้า <chuckles> <chuckles>
เนี่ยเห็นผลเร็ว
โอ้ยเหนื่อย
หยอกหยอกหยอกพูดไปงั้นแหละ
หงเพลีย
โอเค บอกพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมาทักทายเฉยเพราะมันเงียบ เงียบเงียบเงียบจริงๆ
เงียบมาก เงียบจริงค่ะ
เงียบ
ได้ยินเสียงลม
นี่แหละ พี่น้องจะได้แบบฟิน ฟังเสียง
เราก็นั่งอยู่ตามทุ่งนงทุ่งนาอย่างนี้แหละ <chuckles> เพราะไม่มีที่ไป <chuckles> พยายามหา location หามุม
เดี๋ยวให้ ว่างเว้นจากภารกิจจริงๆแล้วก็แบบใช่
โควิดเบาลง
ทุกพี่ช่วยเหลือ คนเสร็จสรรพเรียบร้อยปิดโปรเจกต์นี้ ค่อย หาคอนเทนต์แล้วก็ทำคลิปดีๆให้พี่น้องดูเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ เจ้าของช่องปิดเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
<laughs>
ฝากช่องรามิน Channel น้ำเด้อ รู้เรื่อง
โอ๊ย
ฝากน้ำครับฝาก TikTok
อืม อ่ะ
ถึงแสนแล้วใช่ไหม
ถึงเสร็จแล้ว
มาหนึ่งแล้วเราเนี่ย
102,000แล้ว
ฝาก TikTok ด้วยครับซื้อ
หงฟ้า Channel โอ้ไม่ใช่ <chuckles> รามิน
ไม่ใช่ รามิน ภาษาอังกฤษ RAMINCR7
ค่อยไปถามค่ะอยากถามเหมือนกัน
TikTok เด้อ ครับ TikTok เด้อเดี๋ยวจะขึ้นให้
<chuckles>
แล้วก็เฟซ ล่าโอ้เพจดีกว่าเพจล่ามิน
ผิด
ครับ รอเรือ สระอา
<chuckles> เขาก็คือสะกดเปลี่ยนนะ <chuckles>
มอมา สระอีลอลิงกว่าไม่ถูกนะแล้วก็วัก แล้วก็ต่อเต่า ไม่โท นอหนู สระแอกอไก่ไม่โท
สระแอล
วอแหวน ด้วยครับ ฝากน้ำแดงครับ แล้วก็ช่อง YouTube ลามิน Channel ล่อเรือสระอาหม้อมาสระอิล่อลิงแล้วก็วัก C แล้วอะไรอีกนะ
CHANEL CHANNEL
N N สองตัวจำได้
จำได้แค่ N
คนแห่งจบป.4 อยู่ไป คนใหญ่เมื่อยโอเคครับ ตามนั่นครับ เดี๋ยวผมไม่นั่งเดี๋ยวคืนให้ถือเป๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
แล้วจะพูดทำไมได้บอกอ่ะ ขึ้นแล้วต้องพูดทำไม โอเคค่ะ ก็คลิปนี้แค่มาทักทายพี่น้องกันเฉยก็ห่างหายไปนานเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ช่องหงฟ้า Channel ค่ะ แล้วก็ทางเพจหง HONG ขีด แล้วก็ปิยะวันนะคะ
อ๋อชื่อปิยวันเหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีคุณปิยะวัน
แล้วก็ TikTok หงฟ้า ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ สวัสดีงานที่ล่ะ แม่พร้อมกันพร้อมกัน หนึ่งสองเดี๋ยว สวยๆพี่น้องจะได้กดติดตามดีๆไปหนึ่งสองสามสวัสดีครับ พูดด้วยสิ สวัสดีค่ะสวัสดีครับเหมือนสอนเด็กอะ หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดี
ไปก็ได้